สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางฮานอย เอ้ย แนวทางลาวพัฒนานะคะ ขออภัยค่ะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคนมาแล้วนะคะ ขออภัยเด้อที่ล่าช้านะคะ ทุกคน โอ้ย ตายสองงวดนะคะ ขอโทษขออภัยกับ ขอโทษขออภัย FC ที่ตามเนาะ ยามใดบุมันสิเข้าบาดนี้ เวลาเข้าก็เข้ากระหน่ำนะคะ เวลาหลุดก็สุดๆเลยนะคะ หลุดทั้งสูตรเม็ดเดียวนะคะ พอหลุดก็มาตายพร้อมกันเนาะ หลุดทั้งสูตรเม็ดเดียวนะคะ หลุดทั้งสูตรหลานเลยนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ โหดจริงๆนะคะ เลขดับก็ไม่ค่อยไอ้นี่นะคะ เอาเรามาดูวันนี้นะคะ วันศุกร์นะคะ ตัดสินชี้ชะตาแล้วนะคะ ว่าอาทิตย์นี้เราจะปังหรือจะพังนะคะ ขอให้ปังนะคะ ทุกคน ขอให้เป็นแนวทางที่ดี ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ มาดูกันนะคะว่ามันเป็นตาคืออยู่บ่ค่ะ มันเป็นตาไปอยู่บ่ มันใส่อยู่บ่ค่ะ เอาดูกันเป็นแนวทางกันไปนะคะ แต่ว่า อันนี้มันคือสวยเถอะค่ะ เลขบนเนาะ บนมันจะมายังไงคะทุกคน เอาลองดูเด้อ บนแอดก็เด่นบนนะคะ แอดก็ลงให้แล้วนะคะ เด่นบนนางนะคะ ก็ลงให้แล้ว แล้วก็เลขติดบนล่างนะคะ ไปคนละทิศคนละทางเลย หรืออันนึงจะบนอันนึงจะล่างบ่คะทุกคน เอามาดูกันนะคะ มันจะตามตูดไหมนะคะ โอ้ย แต่ว่านางมี 5 ได้นี่ 50 51 54 57 สวยเนาะ เนี่ยมี 5 นะคะ นี่ 5 โอ้ย แอดก็นี่ละ 5 นี่ละ 5 นี่ละสิมาค่ะ 5 นี่แหละจะตามตูดนางนะคะ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของค่ะ ขอแค่มี 5 มาจบแล้วได้เฮแล้วว่าซั่นติ สิมาอยู่บ่เนาะ 5 เป็นตาคือบ่ค่ะ 5 ดังไหมคะ สายหาเลขดัง สายสำรวจนะคะ สายสำรวจ 5 ดังไหมเนาะค่ะ หาพอไปได้อยู่บ่ค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮงเนี่ย วินนางนะคะ น่าจับตามอง วินนางจะตามตูดไหมนะคะ จับตามองก็ได้แต่จับตามองแล้ว แอดเฮาก็ไปสู่ใหม่พู้นแล้ว ก็แม่นความพวกเจ้าหั่นล่ะค่ะ หลุดนะคะ หลุดสองงวดติดเลยนะคะ ของหลานไปไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน เอา แอดก็ลืมเขียนอันนี้ แอดก็เบลอเบลอได้แนวทางเนาะค่ะเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ แนวทางของหลานนะคะ มากะซ่าวะติ เขาร่ำเขาเรียนกันค่ะ โอ้ย บ่คือเฮาดอก เอาไก่แลกออกค่ะ หมายถึงแอด บ่ได้ก็ โอ้ย เสียดายเนาะ วันอาทิตย์ไหนปังก็ โอ้ย ต้องเก็บค่ะของหลานนะคะ อาทิตย์ไหนปัง ถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้เราก็พักค่ะ เราค่อยไปอาทิตย์ที่ปังนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันมีทุกวันนะคะ โอ้ย จันทร์พุธศุกร์นะคะ เมื่อก่อนออกเท่าไหร่นะคะ เมื่อก่อนออก 2 วันเนาะ เมื่อก่อนออก 2 วันนะคะ สมัยตะกี้ค่ะ ออกจันทร์กับอิหยังก็ โอ้แอดก็ลืมเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จำแต่จันทร์พุธศุกร์นะคะสูตรหลานมาแล้วนะคะ ขอให้ปังๆหมานๆเฮงๆเนาะพาแม่ๆปังๆนะคะ เอามาดูกันนะคะ เลขติดบนล่างให้ดูเลขติดบนล่างก่อนนะคะ โอ้ยสวยอยู่เด้บ่แม่น036สิกอดกันมาบ่36 39นี่ตามกันมาหลายงวดแล้วเด้ยังไม่ออกสักทีเลยนะคะ ไม่ใช่จะมางวดนี้บ่ค่ะหวยสวยอยู่เด้ค่ะ เอานี่นะคะ4งวดที่47นะคะ6นะคะ วันที่6นะคะมิถุนายน 2568นะคะ ให้ไปที่369เอาตัวไหนจะมาเลขติดบนล่างนะคะ369นะคะ งวดก่อนนี่เหมาเลยนะคะ เหมาบนล่างเลยนะคะหวยนางเดินบนได้นี่ นางเดินบนดีดีนะคะอุ้ยทำไมมาหลักร้อยดีจังคะทุกคนเฮ้ยคือมาหลักร้อยดีแท้369จะมาหลักร้อยบ่ขอให้เป็น3นะคะ ทุกคนถ้าจะมานะคะ หลักร้อยเนาะเอา6เราก็มีอยู่ได้ในตัวเด่นนะคะแต่เหมือนเราจะไม่มี9นะคะแอนรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มี9นะคะ หลักร้อยเราว้ายบ่เป็นเก่าสิตามตูดป่ะจ๊ะนี่นะคะ เอามาหลักร้อยดีดีอยู่ด้วยนี่ถ้าสังเกตดูเนาะนี่นะคะเนี่ยสูตรนี้เหมือนจะเข้าหลักร้อยดีนะคะ แต่พอแอดให้สังเกตทีไรนะเตลิดเปิดเปิงนะคะ เข้าป่าเข้าดงทุกทีเลยนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะงวดนี้นางให้369นะคะ งวดก่อน036นะคะ งวดก่อน063เอ้ามันจะมายังไงนะคะ96เดินบ่96จะเหมาทั้งอาทิตย์บ่ค่ะ9นี่อาทิตย์ก่อนนี่ไม่มานะคะ ปล่อยให้6มานะคะ อาทิตย์นี้9มา2วันแล้วนะคะ วันศุกร์จะมี9ไหมนะคะสิบ่พักบ่ผ่อนเนี่ยบ่เก่าเนาะ9นะคะ ทุกคนเอามาดูเด่นบนนะคะ เด่นบนนี่ FC นะคะ เด่นบนมันสิมาตัวใดละเลขมันคือเป็นแนวนี้โอ้แอนละนึกเลขไม่ออกเลยนะคะ7841นะคะ แต่ว่าก็ให้ดูไว้นั่นไปแล้วนะคะแอดก็เอาของหลานนี่แหละค่ะไปตัดชุดบนนะคะ7841นะคะ สงสัยในคลิปหลานนี่แอดขออนุญาตทวนไอ้นี่หน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือน FC จะบอกว่าแอดลืมชุดล่างนะคะ ชุดเจาะล่างนะคะ เดี๋ยวต้องทวนให้ดูอีกรอบนะเอา7841นะคะ ให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้เนาะ 2-3 คลิปแล้วมั้งนางส่งตัวนี้มาก่อนนะคะ วันจันทร์ก็คงไม่มีแบบนี้แล้วล่ะค่ะชุลหุกมากเลยนะคะมันเป็นตะคืออยู่ล่ะ7841นะคะ ขอให้มานะคะ เด่นบนขอให้มาตัวนี้แหละเรียบร้อยแล้ว FC ว่าปังแล้วว่าสันเอารอดูด้วยอ่ะ7841นะคะ7841เป็นตะคืออยู่ป่ะคะ7841โอ้ย1ก็ออกดีอยู่เด้ค่ะเอามาดูกันนะคะ ตัวเจาะของนางนะคะบาดนี้มาดูตัวเจาะนางสิให้ตัวใดค่ะเจ้าแม่ค่ะโอ้แต่ว่าถูกใจแอดอยู่ได้ค่ะ อันนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ บนล่างก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดู ถ้าชอบก็ค่อยติดค่อยตามค่อยไปเด้อขอให้มาตรงๆเน้นๆนะคะ เน้นตัวใดแล้วบ่มีตัวใดโอ้ยากอยู่เด้อค่ะทุกคนเนาะ ขอแค่มันเข้าเท่านั้นแหละ แอดถืกแล้วว่าซั่น แต่ว่าวินนาง อุ้ย พอแอดทักแอดท้วงนะคะ สองงวดนะคะ พอเราไม่ทันสังเกตนะคะ ออกดีดีเนาะวินนะคะ ยังไม่หลุด พอเราทักเราท้วงแค่นั้นละเรียบร้อยเลยนะคะ โอ้ย ถูกใจอีซอยนักนะคะทุกคน ถูกใจแอดคักแม่นเมิดเลยค่ะนี่ โอ้ อันนี้แอดติ๊กเองนะคะทุกคน โอ้ย มักหลายค่ะ โอ้ย สวยมากเลยนะคะทุกคน โดยเฉพาะตัวนี้ มาคักๆ ว่ะ เอานี่นะคะ 03 นะคะ 50 60 20 90 นะคะ แล้วก็ 03 นั่น ลืมอีหลีค่ะ ข่อยนี่ละลืม 03 นะคะ 03 นี่เป็นตัวเด่นนะคะ บ่ได้เด้ มันจะกอดคอกันมาอยู่บ่ 03 นะคะ แอดไม่เคยเห็นมันออกเลย มันเคยออกไหมคะ 03 ลาวพัฒนา โอ้ย 3 นี่ก็มายากยากยากเหลือเกินนะคะ จะมาอยู่บ่ 3 มันไปแต่หกตัวนู่นค่ะ มันไปแต่หกตัวล่างนะคะ มันไปแต่หกตัวล่าง แล้วอี 3 นี่มันมาสองสามงวดติดแล้วนะคะ แต่ว่ามันไปหกตัวล่างนะคะ เอามาดูตัวเด่นของนางนะคะ งวดวันศุกร์ที่ 6 นะคะ 03 นะคะ 50 60 20 90 นะคะ 50 60 20 90 นะคะ 53 63 2393 นะคะ นี่เขาให้มาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ 03 นะคะทุกคน สามตัวนะคะ ให้ 350 360 นะคะ 023 นะคะ 093 นะคะ แอดกะตาลาย อู้ ถืกใจอีซอยนักนะคะ สวยเด้นี่ สวยเนาะ วินนะคะ 09 3256 นะคะ หวยวินคือตามตูดเนาะ ชุดสี่ตัวให้ 5320 นะคะ เอาหวยดังอยู่บ่เนาะ ไม่เหมือนใครดีนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะมีแต่ไปเลขสูงกันหรือเปล่านะคะ โอ้ย 5 สวยค่ะ 5 นางมี 50 53 ค่ะ งวดนี้มี 50 53 ถ้าวินเอาก็มี 56 59 เนี่ย <laughs> 956 พอดีนะคะ 956 พอดีนะคะ นี่สถิตินะคะ พอขึ้นหน้าใหม่นะคะ พอขึ้นหน้า โอ้ แต่ว่าแสดงว่าอันนี้มันจะไปล่างหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันไม่มีเด่นบนสักตัวเลยนะคะ 7841 เอาแล้วมันสิแตกสามตัวจังเลยละบัด ไม่มีสักตัวเลยนะคะ 7841 นะคะ เอาอันใดสิหลุดแล้วว่ากันไปค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ พอแอดจะทำเขียนวินนะคะทุกคน ทำไมมันหลุดเอา หลุดเอาละบัดนี้ พอตั้งใจว่าจะเก็บสถิติวินให้ FC นะคะทุกคน โอ้ย ละหลุดเอา หลุดเอาอยู่ค่ะ เออ นะคะ ไม่เข้าเลยนะคะทุกคน เอ้า นี่นะคะ เป็นสถิติวินแล้วก็สถิติตัวเด่นนะคะ สถิติวิน สถิติตัวเด่นก็หลุดไปนะคะ เดี๋ยวค่อยกากบาทเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรของหลานนะคะ แคปเอาค่ะ หวยเพิ่นคือว่าแอดลืมลงอันนี้นะคะ นี่เนาะตัวนี้ก็เป็นวินเป็นไอ้นี่เฉยๆนะคะ เป็นสถิติที่เก็บไว้ให้ดูนะคะอ่ะมีตัวไหนที่แอดลืมนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตลงในคลิปนี้หลานนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ ทวนมันเหมือนสู่คลิปนี่แหละค่ะ อัดคลิปไหนก็จะทวนคลิปนั้นนะคะ อัดคลิปไหนก็จะทวนคลิปนั้นแหละค่ะบ่ฮู้ว่าลืมของใครบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าลืมอะไรบ้างนะคะ ทุกคน โอ้ยยิ่งเอออยู่นะคะอาจารย์ปัญญานะคะ19ฟัน9นะคะ13 14 15 93 94 95นะคะ ทุกคน 94 95นะคะ894 994 895 995นะคะ เด่นล่าง 89นะคะ อาจารย์ฟันที่ 9นะคะเผื่อสำหรับท่านที่ยังไม่เห็นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทวนนี่นะคะ ทวนทุกสูตรนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าแอดกลัวแอดอัดคลิปรอบแรกเหมือน FC บอกว่าตกหล่นนะคะ ตกหล่นอยู่นะคะ รอบแรกเนี่ยไม่ตกหล่นแต่ว่าเสียงไม่มีนะคะ รอบที่2เหมือนจะตกหล่นนะคะ เหมือนจะตกหล่นสูตรล่างนะคะตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เราก็ลงคลิปไปให้ดูแล้วนะคะ43นะคะ ไปกันไวเลยเนาะนี่นะคะ43ให้ดูแบบแป๊บๆนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ สายวิ่งสายลูดเนาะทุกคนมาดูสูตรของแอดนะคะที่ FC บอกว่าลืมไล่ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะ เพราะว่าของหลานให้ดูแล้วอาจารย์ปัญญาให้ดูแล้วนะคะ ตารางนะคะกำลังวัน2 3 4นะคะ ถูกใจอีซอยนะนี่มีในตารางหมดเลยนะคะ แต่ในตารางไม่มี9นะคะ ไม่มี8เอ้ยเฮ้ยไม่มี9ไม่มี8เนาะนี่นะคะ126นะคะ73504นะคะกำลังวัน2 3 4นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ ให้ไปที่5นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเราก็นี่นะคะ5นะคะ59 50 51 52 53นะคะ69 60 61อ้าว59 50 51 52 53นะคะ งบน้อยให้ที่5956นะคะ695นะคะ1695อันนี้ชุด4ตัวนะคะ ชุด4ตัวเนาะสำหรับท่านนะคะที่ถามหาเด่นเด่นล้านนะคะ เพิ่นถามหลายรอบแล้วเนาะเอ็ดก็ไม่รู้ว่ามีใครถามไหมนะคะ แต่ว่าจ่อไว้ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้มันเข้าดีนะคะ ก็ขอให้เด่นบนมาอีกนะคะ เพิ่งหลุดแค่งวดเดียวนะคะ หลุดแค่งวดเดียวเนาะงวด63นะคะ แต่ว่ามันไปกอดคอกันมาล่าง3นะคะงวดนี้นะคะ1 7 8 4 1นะคะถ้ามันจะมาหลักร้อยก็ขอเป็น4แล้วกันค่ะ3 4นะคะ จะเป็นตัวไหนมาได้หมดค่ะ จะเป็น3ก็ดีจะเป็น4ก็ดีนะคะ เอาอันนี้ก็โอ้อันนี้ไม่เข้าเนาะหวยมันขึ้นมาหลักร้อยดีค่ะ เอาอันนี้หลักร้อยนะคะ5ให้ดูแล้วเนาะเม็ดเดียว อันนี้หลักร้อยนะคะ หลักร้อยตามนี้เลยนะคะ หลักร้อยชุดเต็มของเรานะคะ274 638นะคะ274 638แอดก็ตัดนะคะ ตัดนะคะ มันชนเด่นนะคะ2463นะคะ2463แอดก็เน้นเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ในเมื่อสูตรดั้งเดิมมันเข้าหลักร้อยดีนักนะคะ เราก็เอาเป็นตัวเน้นซะเลยนะคะ จับชนไปเลยนะคะ ชน3 4ก็ไปค่ะ จัดไป3 4นะคะ ต้องมี3มี4ต้องได้เห็นละ ต้องได้เห็น3เห็น4ละค่ะตัวใดหนึ่งค่ะเอาให้เป็น3มาแล้วกันนะคะให้เป็น3มาเพราะว่าร้านก็จะได้เข้าด้วยนะคะตัวเด่นนะคะจะได้ไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะคะแต่ว่า2งวดแล้วนะคะ สองตัวล่างนะคะสองตัวล่างนี่หรือเปล่านะคะที่แอดลืมนะคะสองตัวล่างนะคะทุกคนแอดได้ลืมไหมนะคะในคลิปสรุปรอบล่าสุดนะคะรอบล่าสุดเลยนะคะคลิปนี้เสียงดังดีไหมเนาะนะคะรอบล่าสุดแอดไม่รู้ว่าแอดลืม2ตัวล่างไหมนะคะ2ตัวล่างเท่านั้นนะคะงวดนี้นะคะแอดลองทำตัวชนดูนะคะลองจับตัวชนดู78มันจะมี78มาไหมนะคะถ้ามามันจะมาหลักไหนล่ะ เหมือนมันจะติดดับทุกหลักนะคะแต่ว่าดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะดับชนเด่นเลือกเด่นนี่แอดก็ติ๊กให้นะคะแอดก็ติ๊กให้แต่ว่าหลักร้อยเรามัน3 4เนาะหลักร้อยเรามัน3 4นะคะแอดก็เน้นไปที่3 4นะคะทุกคน72 77 74 76 73 78นะคะ82 87นะคะ84 86 83 88 92 97 94 96 93 98นะคะ02 07 04 06 03 08นะคะ12 17 14 16 13 18ลองดูมี03ด้วยนะคะทุกคนว้าย03นี่0393นี่ชนกับหลานเลยนะคะ มี0393มีตัวไหนอีกมี5ไหมไม่มีนะคะนี่ไง0นะคะมี06ด้วยนะคะ07 08นะคะโอนางมี0202คือติดดับ มันสิดับอยู่บ่เอาดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะทุกคนจัดไปเลยนะคะแต้มนะคะ2 3 4 5 6 7 0นะคะ2 3 4 5 6 7 0อันนี้ชุดนี้คือ2ตัวล่างนะคะ นี่นะคะทุกคน2ตัวล่างนะคะไม่รู้ว่าแอดลืมไหมนะคะแอดเอาหลัก10ล่างนะคะและก็หลักร้อยนะคะมาจับใส่กันนะคะนี่เราก็เน้นออกมานะคะนี่แอดเน้นให้นะคะก็หลักร้อยเราได้3 4ใช่ไหมคะก็ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะไป ไอ้นี่นะคะ มันกระตุกออกแนวนี้แหละค่ะถ้าหลักร้อยเรามา3 4เราก็ได้ตามนี้แหละค่ะถ้ามาตัวเน้นนะคะ ตัวใดก็ได้มาโหลดค่ะ มีในนี้ก็ได้เฮละค่ะสองตัวล่างและสองตัวบนนะคะสองตัวบนนะคะนี่ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแต่ว่ามันจะเยอะนะคะทุกคนหาตัวตัดเอานะคะไม่จำเป็นต้องไปหมดนะคะเรามาดูทิศดูทางกันก่อนนะคะว่ามันจะเข้าไหมนะคะเพราะว่าแอดก็เพิ่งปรับสูตรใหม่นะคะอู้หลงทิศหลงทางกันเป็นแถบอยู่ค่ะ เห็นว่าเยอะขนาดนี้นะคะเราไม่ได้ไปทุกตัวนะคะเราหาเอาตัวเน้นนะคะคัดเอาค่ะทุกคน คัดเอาตัวที่มันจะมานะคะอันนี้ก็ปักหลักแล้วนะคะขอให้เข้าตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะถ้าหลักร้อยเราเข้าหลักสิบเราเข้าหลักหน่วยบนเราเข้านะคะเรียบร้อย3ตัวตรงนะคะเป็นพันหางก็มาโหลดค่ะสู้ตายนะคะทุกคน อ้าว200ก็หางหนึ่งดอกอย่าสิไปยานมันค่ะ3ตัวเอ้ย2ตัวบนนะคะตามนี้เลยนะคะแอดเมิดเสียงเหรอคะแต้มบนนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะนี่แต้มบนนะคะงวดก่อนนี้เข้า26ตรงๆนะคะเอานี่นะคะแอดก็วงกลมไว้ให้นะคะดับเดิบอย่าไปสนค่ะเอาเด่นไว้ก่อนนะคะทุกคน แต่ถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งโลดค่ะ นี่นะคะ ตัวเน้นที่แอดเน้นให้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน เมิดเสียงอ่าน <laughs> เมิดเสียงอ่านเนาะค่ะ ตามนี้เลยค่ะ มันหลายตัว เจ้าก็ฮู้ว่ามันหลายตัวละแอดว่าสันนี่นะคะ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวบนที่แอดตัดให้เน้นให้นะคะ ก็คือนะคะ แต้มนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ เห็น FC ถามแต้มอยู่นะคะบ่ฮู้เพิ่นบ่เห็น นี่นะคะ หรือว่าแอดไม่ได้ลง แต้ม 3 ตัวบนนะคะ 0 1 2 3 4 นะคะ 5 6 นะคะ ซึ่งนะคะอาทิตย์ก่อนนี่ก็แต้มก็เข้าหมดเลยนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ แต้มก็จันทร์พุธนะคะ แต้มก็เข้าแล้วนะคะ เข้ากวาดมาเรียบเหลือวันศุกร์นะคะ ขอให้แต้ม 3 ตัวเข้าอีกนะคะ 3 ตัวนะคะ แอดให้ไปที่ 3 ตัวบนเนาะ เน้นที่ 3 4 หลักร้อยใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ 372 373 374 375 376 364 394 แล้วก็ 304 นะคะ ตัวเน้นก็จะเป็น 374 375 376 นะคะ 394 304 นะคะ 4 นะคะ ก็จะเป็น 472 473 474 475 นะคะ 476 47 464 นะคะ 494 404 นะคะ ตัวเน้นนะคะ เน้นๆเลยก็จะเป็น 3 5 คู่แล้วก็ 4 5 คู่นะคะ 3 ตัวตรงนะคะ 474 475 นะคะ 476 494 404 นะคะ อันนี้คือตัวเจาะตัวเน้นนะคะ เน้นแล้วนะคะ อันนี้คือชุดที่เราคัดให้นะคะ คัดให้ให้มันเหลือน้อยสุดนะคะ อันนี้ก็สุดความสามารถแอดแล้วนะคะ FC ก็ไปคัดเอาจับเอานะคะ ไปคัดแต้มออกอีกก็ได้นะคะ นี่แต้ม 3 ตัวบนแอดไม่ได้ตัดแต้ม 3 ตัวบนนะคะ แอดไม่ได้ตัดแต้ม 3 ตัวบนเลย ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไม่ได้มองเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวจะมองอยู่นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวชุดใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะคัดเอาอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เอานี่ปักหลักชุดเต็มนะคะ สูตร 666 นะคะ นี่เอาไปจับกันดูก่อนเลยนะคะ เอาไปจับก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจับของแอดให้แล้วเดี๋ยวลงให้ดูนะคะ นี่เนาะใครที่จะจับนะคะ ชุด 3 ตัวอย่างน้อยก็มีในสูตรงวดก่อนนี้เข้า 3 ตัวตรงค่ะ เข้า 3 ตัวตรงปักหลักนะคะ ปักหลัก 3 ตัวตรงค่ะทุกคน เมื่อก่อนนี้เข้า 3 ตัวตรงนะคะเอ้ยเจ็บใส่เจ็บพุงนี่นะคะ ปักหลักนะคะ FC ก็น่าจะได้ดูแล้วล่ะค่ะทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็นี่เนาะรวมนะคะ รวมเด่นนะคะ รวมเด่นล่าง รวม10 บนนะคะ หน่วย 10 บนนะคะ แล้วก็หน่วย 10 ล่างนะคะ แล้วก็เด่นล้านนะคะ เด่นบนล้านกับเด่นบนแอดนะคะ ชนกันที่ 4 4 มาแรงว่า นี่ตามนี้เลยนะคะ เด่นบนแอด 2 3 4 5 6 เด่นบนล้าน 1 8 7 8 4 1 นะคะ เด่นล่างแอดนะคะ 7 8 9 0 1 โอ้บ่แม่น7 8 9 0 1 สิมาแล้วบ่ใส่30 มันอยู่ใส่สู อยู่ไสเนาะ 30 แอดคือบ่เห็นละบัดนี้ เอาลองดูค่ะทุกคน ของหลานจะยังไงนี่จะไปต่อได้ไหมนะคะ หรือว่า 58 จะตามตูดนางนะคะ เอาลองดูค่ะ นางก็คือบ่มีสีเลย โอ้ย 147 นี่ก็สวยด้วยค่ะ หรือจะเป็น 1144 บ่ค่ะ เอานี่นะคะ ดับนะคะ อันนี้ก็เป็นดับไอ้นี่นะคะ รวมดับนะคะ รวมดับเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ อันนี้ก็น่าจะให้ดูทุกคลิปแล้วนะคะ ไม่น่าจะมีตัวไหนให้พลาดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพวกรวมเลยนะคะ รวมเลยนะคะ ตามนี้เด้อค่ะ อันนี้ลองของนะคะ ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมนะคะ ถ้าเอาอยู่งวดหน้าแอดก็จะทำให้นะคะ แต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็พักค่ะ <laughs> อยากเฮ็ดค่ะ อันถือเขาได้ยังอันบ่เข็ดเนาะแอดว่าซั่นว้ายอย่าด่าหนูหลายว่าติ มักเฮ็ดค่ะ มักเฮ็ดแนวทาง FC งงเนาะ FC ว่าเอาลองดูนะคะ ถ้ามันดับอยู่เราก็จะได้ตัวประหยัดงบอีกหนึ่งตัวนะคะ หลักสิบเนาะถ้าแอดทำแล้วมันเอาอยู่นะคะ8เรามาลุ้นกันนะคะแอดลุ้นเลขดับหนักกว่าเลขเด่นอีกนะคะ ของร้านก็ตามนี้เลยนะคะ ขอให้ FC โชคดีนะคะหมานเฮงปังกันนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีเด้อจ้ะ3ตัวแตก4ตัวแตกนะคะ มีเงินใช้นะคะ โอ้ยถามแอดมักตัวไหนนี่แล้วแถบนี่แมนแมนแมนของแอดเมิดนี่ เลขอายุเลขบ้านนะคะ เลขรถนี่โดยเฉพาะ23นะคะเน้นเน้นเคียนเคียนนี่23มันจะมาไหมคะทุกคนแอดชอบตัวไหนอย่าลืมนะคะ มันไม่เคยออกค่ะ อีหลีค่ะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แปลกค่ะ แปลกคนมากสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า